กลับเข้ามาช่วงที่2คุณผู้ชมครับคุณสนธิยานกำลังไล่เหตุการณ์ให้ฟังว่าตกลงแล้วสภาล่มครั้งล่าสุดที่ว่ากันว่ามีคนไปไล่เลยนะประชุมเซ็นชื่อเสร็จกลับไปกลับไปกลับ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 เรียกกันเป็นสภาเป็ดอะกาบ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 กันทั้งสภามันมีจุดมุ่งหมายอย่างไรแล้วมันน่าอัปยศอดสูน่าอับอายแค่ไหนคุณสนธิยานค้างไว้อยู่ตรงที่ว่าในระหว่างที่รัฐสภาลงมติกลับความเห็นของกรรมาธิการจากหารร้อยเป็นหาร500แล้วในช่วงของการอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่นั่นแหละคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกมาโยนหินถามทางในวันนั้นนะครับว่าเอ๊ะ จะกลับไปใช้หารร้อยกันดีกว่าเพราะหาร500ถ้าจะไปไม่รอดในวันนั้นนะฮะ
ใครไปไม่รอดครับท่านผู้ชมใครจะไปไม่รอดเนี่ยผมลำดับความให้ฟังก่อนกลุ่มสามมิตรเนี่ยนะฮะ เข้ามาในพรรคพลังประชารัฐ โดยการเชื้อเชิญของดร.สมคิด
ฮะ
ท้ายสุดกลุ่มสามมิตรก็จับมือกับกลุ่มของพลเอกประวิตรนะล้มคุณอุตตมะกับคุณสนธิรัตน์ไป กลุ่มสามมิตรเนี่ยนะฮะผมเรียน ว่าวันนี้เนี่ยเป็นรัฐมนตรีอยู่3คน
ฮะ
คือคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองเกตคุณอนุชานาคาสายโอ้โหว่าการหมดเลยอ่ะ
กำไร ทำไมกำไรฮะ เพราะกลุ่มสามมิตรรับผิดชอบอีสานได้ไปกี่คน6คน
เออ
ไม่นับโคราชเพราะโคราชคุณวิรัตรับผิดชอบ
ฮะ เออ
ได้มา5คน
ฮะ
อีสานรวมโคราชได้11คนก็ได้มา6แต่สุโขทัยนะอะไรนิดๆหน่อยๆ แต่ในขณะที่ใต้ผมย้ำนะครับท่านนายก ใต้เนี่ยได้สสมา
13ไม่มีรัฐมนตรีสักคน
13ไม่มีรัฐมนตรีเอาละ นี่ให้เห็น และหลังจากเข้ามาได้เป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะครับ ทำยังไง ทวนทบทวนให้ฟัง ตกเบ็ดในบ่อครับ จัดตั้งกลุ่มขึ้น เรียกประชุม
อ๋อ
นะอีพรรคพลังประชารัฐก็สบาย top up กล้วยก็น่าดู
ฮะ
นะครับ
ในช่วงแรกๆนะผมจำได้
มาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ คุณสมศักดิ์หรือกลุ่มสามมิตร สิ่งที่ต้องคิดและไหวหวั่น นะครับมันมีทางเลือกให้คิดเป็นสองทางเพราะคุณสมศักดิ์ย้ายพรรคไปเรื่อย นะครับอยู่มาตั้งแต่สมัยคุณ
กิจสังคม
มนตรีนะ มาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ ถ้า หาร500พรรคพลังประชารัฐ นะร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์ ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยซึ่งผมเรียนยืนยันนะตัวเลขวิเคราะห์กันใครก็มองออกนะครับ
พรรคภูมิใจไทย
ว่าโอกาสเป็นรัฐบาลสูงแต่ กลุ่มสามมิตร เป็นปาร์ตี้ลิสต์ไม่ว่าลำดับไหนเสี่ยงหมด
อาจจะไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์
นั่นทางนะ หรือทางที่สอง
เอาเขาไปลงเขตไงเขาไปลงเขตไม่ได้เหรอ
คนเขาก็ตั้งข้อสงสัย ก็มันไปเบียด
อ๋อ
มันก็เหมือนกับปัญหามันก็เกิดปัญหาแบบเดียวกับเพื่อไทยอ่ะ
ในเพื่อไทย
แล้วทำไงอ่ะ ชิบหายเลยกู หรือคนก็ตั้งข้อสงสัยที่คุณสมศักดิ์ออกมาปฏิเสธแล้วให้รับแผนทักษิณมาหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ เมื่อคุณสมศักดิ์ปฏิเสธแล้วเนี่ยไอ้ที่น่าสนใจมากไปกว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยก็ปรากฏว่าพรรคพลังประชารัฐซึ่งต้องโดยความเห็นชอบของหัวหน้าพรรค
ฮะ
กับ เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็น
คือมันตรงนั้นมันมีเงื่อนเวลานิดเดียวพอคุณสมศักดิ์พูดมันเหมือนยังจุดพลุไม่ติดเพราะตอนนั้นกำลังจะอภิปรายลงมติกันถูกไหมคุณสนธิญาณ พอลงมติกันเสร็จ ผ่านครบ11คนเนี่ยมาจุดประเด็นต่อเลยว่าเฮ้ยกลับมาหารร้อยดีกว่า
ทีนี้มันก็กระแสหารร้อยเนี่ยนะ รัฐสภามันโหวตไปแล้ว นะครับถ้าจะ กลับไปหารร้อย ก็คือต้องโหวตคว่ำ
โหวตรับก่อนแล้วก็โหวตต้านแล้วก็โหวตคว่ำ สามวาระตลกมาก
พวกนี้ไม่ได้คิดแบบนี้พวกนี้ก็ไปคิดเกมใหม่ขึ้นมา เกมใหม่ก็คือว่าทำให้สภาล่ม เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา
ฮะ
132 กำหนดเอาไว้ว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน180
ครับ
วัน
ครับ
ถ้าไม่ทัน
ถ้าไม่ทันต้องกลับไปใช้ร่างเดิม
แล้วนำทูลเกล้าเลย
ถูกต้อง
นำทูลเกล้าเลยนะครับ ก็ปรากฏว่า นะครับ เกิดกระบวนการ ของการ ต้องการให้สภาล่มขึ้นในวันที่3
ตรงนี้ผมยังงงคุณสนธิญาณคืออย่างนี้ฮะคุณผู้ชมตามคุณสนธิญาณทันอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อความชัดเจน
สิงหาคมที่ผ่านมา ครับ
วาระแรกเขาโหวตรับหลักการในการบัตร2ใบและหารร้อยถูกไหมฮะคุณสนธิญาณพอวาระ2เขาโหวตไม่เห็นด้วยกับการหารร้อย
ครับผม
ไปเห็นด้วยกับการหาร 500ของกรรมาธิการเสียงข้างน้อย
ของกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่สวน
ที่สงวนคำแปรยติเอาไว้ แต่พอวาระ3คุณสนธิญาณบอกว่าถ้าคุณไม่เห็นด้วยคุณจะกลับไปหารร้อยคุณก็แค่โหวตคว่ำมันอีกทีนึงก็จบไป
ถูก
ทำไมเขาไม่เลือกวิธีนี้ทำไมเขาไปนัดแนะกันให้สภาล่ม
เพราะว่าถ้า ไปโหวตคว่ำ
ความวาระ 3 นะเท่ากับกฎหมายนี้จบไปเลย
ก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ ต้องมาร่างกันใหม่
ร่างกันใหม่
ดำเนินการใหม่
ดำเนินการใหม่
ซึ่งทีนี้รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์ อาจจะร่าง500มาเลย
อ๋อข้อแรกก่อนนะอาจจะร่าง500เลยทีนี้ร่างกฎหมายลูกมา500เต็มๆ
หรือสอง
ทางที่ 1 2
อำนาจจะอยู่ที่พลเอกประยุทธ์ทันที อำนาจจะอยู่ที่พลเอกประยุทธ์ตรงที่หากพลเอกประยุทธ์ยุบสภา
ในระหว่างที่ยังไม่ทำกฎหมายลูก
ถูกต้อง ก็พลเอกประยุทธ์ก็อาจจะออก พระราชกำหนดแล้วก็ยุบสภา มันมีความเป็นไปได้ทั้งสิ้นเลยครับในทางกฎหมายดังนั้นเนี่ยนะครับ
อ๋อคือไม่ชัวร์ว่างั้นเถอะ
ดังนั้นเนี่ยพวกนี้จึงเดินเกม ในการที่จะ
เอาชัวร์
ให้ไม่ทัน
คว่ำเลย ไม่ให้สภาล่ม
อย่าใช้คำว่าคว่ำ
ให้สภาล่ม
ถ้าใช้คำว่าคว่ำเนี่ยเดี๋ยวจะงงกัน ทำให้ไม่ทัน
ไม่ทัน180 วัน
โดยวิธีการทำให้
ไม่มีการประชุมรัฐสภา
หรือทำให้สภาล่ม ทีนี้แผนรัฐสภาล่มเนี่ยนะกฎหมายมันเหลืออยู่ 2-3 มาตราแล้ว
ฮะ
นะเอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มาเนี่ย
ฮะ
เราก็ไปอยู่บรรยากาศในวันที่
ครับ
3ในบรรยากาศในวันที่3เนี่ยท่านผู้ชมฮะมันจะเห็นและความเลวร้ายนะครับ ของนักการเมือง
ครับ
นะครับ วันนั้นนะครับ พรรคการเมือง3พรรค ไม่ข่าว คือเศรษฐกิจไทย สำคัญนะ พลังประชารัฐ เพื่อไทย พลึบ บวกด้วยวุฒิอีกประมาณ100คน
ตรงนี้สิตรงนี้สิ มันเป็นไปได้ยังไงคุณสนธิญาณ
ก็ถอนหายใจอยู่เนี่ยฮะ ถอนหายใจอยู่เนี่ยนะครับ ประเด็นแรก เขาบอกว่าไอ้นี่พรรคร่วมรัฐบาลสมัยหน้ากันหรือเปล่าวะ
เฮ้ย เดี๋ยว พลังประชารัฐกับเศรษฐกิจไทยพอได้นะหลับหูหลับตาพอกินกันได้เข้ากันได้ เศรษฐกิจไทยกับพลังประชารัฐกับเพื่อไทยเนี่ยนะ
ก็ไม่รู้ ก็ เขาตั้งข้อสังเกต
โอ้โห
ก็มันเดินทางเดียวมาตลอดเป็นเส้นเดียวมาตลอดตามที่ทักษิณกำหนดแผน
เอ อ เออ เออ
เข้าใจไหมฮะทีนี้พอเป็นแบบนี้
ทำไมมันคล้อยตามกันจังวะ
เราก็ต้องดูต่อเลยครับว่า วุฒิ ผมบอกเลยวันนั้นเนี่ยนะฮะในที่ประชุมสภารู้กันหมดว่ามีพลเอกคนไหน ไปเดินไล่คน ออกจากห้องประชุม นะ มีพรรคการเมืองช่วงนี้ดูเหมือนว่าเชียร์ภูมิใจไทยเยอะนะ ซึ่งก็ไม่น่าสนใจเพราะว่า
ฮะ
หัวหน้ากับเลขานั่งคุมเลย
ครับ
ประชาธิปัตย์ อาจจะคิดว่าพลาดไปแล้ว
เออ
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาเดินตามหลักการ
ฮะ
ตอนแรกฉันจะเดิน
หารร้อย
หารร้อยแต่เมื่อแพ้แล้ว ฉันก็ต้องทำหน้าที่ของฉันให้จบ
ครับ
นะคุณสาธิตในฐานะ เป็นประธานกรรมาธิการ กฎหมายมันล่มในมือเนี่ยเสียสูญหนักเลยนะผมบอกเลยนะ
ฮะ
ก็อยากจะทำให้จบประชาธิปัตย์ก็อยู่เฮ้ยก้าวไกลก็อยู่เว้ย
เออ
ปากเนี่ยเอาหารร้อยนะแต่อยากให้สภาเดิน
เออ แต่มันหน้าที่ของพวกเขาที่ต้องพิจารณาไง
ถูกต้อง อี2พรรคที่3พรรคที่หายไป เมื่อบวกด้วยวุฒิอีก100วุฒิเนี่ยผมบอกนะพลเอกไปเดินไล่มันก็ทำให้เห็นแล้ววันนี้ว่า รู้อยู่แล้ว500เนี่ยนะ เป็นแนวคิดของนายก
อืม
วุฒิ150ที่อยู่เนี่ยมันก็น่าจะเป็นสายนายก
ฮะ
ไอ้ส่วนอีก100 จะเป็นสายของใครก็ตามแต่มันน่าจะเกี่ยวข้องในพลังประชารัฐเพราะเดินตามเส้นทางของพลังประชารัฐ
เพราะไปด้วยกัน
แต่ถ้าดูพลเอกที่ไปเดินเรียกวุฒิออกจากห้องเนี่ยมันก็เห็นชัดแหละครับว่าพลเอกนั้นเป็นเพื่อนของพลเอกคนไหนที่มีอำนาจอยู่ในรัฐบาล
โอ้โห
ผมไปดูต่อนะครับว่าเกมนี้นะฮะที่เดินกันอย่าง เรียกว่า สุดลิ่มที่ประตูที่ต้องล้มไม่ได้นะ รวมทั้งวุฒิสมาชิก ซึ่งวันนี้ ผมอยากรู้ว่าคุณรับแผนรัฐบาล หรือคุณรับแผนทักษิณ ที่บอกว่าวุฒิเป็นสภาตายาง เอ๊ะมันไม่ใช่แหละ หรือวุฒินี้มันเป็นของผู้มีอำนาจบางคน คุณไม่ได้เข้ามาทำหน้าที่เพื่อแผ่นดิน แต่คุณกำลังทำหน้าที่รับใช้เจ้านาย หรือผู้มีอำนาจ ซึ่งจะรับใช้ไปทำไม ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์หรืออะไรก็ตามแต่ ทีนี้เรามาเดิน เรื่องต่อครับให้เห็นชัดว่า พอเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
คุณชวนหลีกภัยนะผมต้องย้ำนะ เป็นผู้ที่ดำรงคงมั่นในหลักการ
ในหลักการ
นะเราก็ไม่รู้ว่าท่านคิดอะไร แต่เมื่อเป็นแบบนี้สิ่งที่ผมได้รับฟังมาก็คือคุณชวน ท่านกำชับประชาธิปัตย์ ว่าต้องอยู่ประชุมนะ
ไม่แล้วท่านเรียกนะกดกริ่งเรียกเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะฮะ
ครับ ปรากฏว่าคุณชวนเนี่ยไปหารือกับ ประธาน
ประธานวุฒิ
คือคุณ
คุณพรเพชรวิชิตชลชัย
ถูกครับ ก็บอกว่าเฮ้ย ประชุมสภานัดหน้าเนี่ยนะ ขอ วันประชุมของวุฒิเนี่ยมาประชุมร่วมรัฐสภาได้ไหม
คืออย่างนี้ตอนนี้มันเหลือแค่4นัด
ครับ
การประชุมสภาเหลือ4นัดเป็นของวุฒิ2นัดวันจันทร์วันอังคารเป็นของสส2นัดคือวันพุธพฤหัส คุณชวนซึ่งเป็นประธานสภาผู้แทนเดินไปคุยกับคุณพรเพชรบอกขอกลับมาประชุมร่วมหน่อยเหอะจะได้จบ
2 วันคือมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมอธิบายเดี๋ยวจะงง คือการประชุมสภาเนี่ยนะ4 วันเนี่ยนะมันเป็นข้อตกลงกัน มันอยู่ที่ประธานรัฐสภาจะเรียกไอ้นี่ต้องให้ชัดนะคือ4 วันนี้ไม่ทันแล้วนะ ประธานชวนจะเรียกวันศุกร์ก็ได้
ยังไงก็ไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ทันก็เรียกได้
เรียกเพิ่มเติมได้
เพิ่มเติมวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ก็เรียกได้เดี๋ยวก็ดูว่าท่านประธานชวนจะทำยังไงถ้าไม่ทันเนี่ยนะฮะ ก็มาดูต่อว่าแต่เขาจะทำเนี่ยเขาจะมีระบบของการปรึกษาหารือการปรึกษาหารือเนี่ยนะมันถึงต้องมีคำว่าวิปฝ่ายรัฐบาลวิปฝ่ายค้านนะครับวิปของวุฒิเวลาเขาจะประชุมร่วมเขาก็จะหารือกัน แต่คุณชวนหารือกับ
คุณพรเพชร
คุณพรเพชรเนี่ยกลางสภา ว่าเฮ้ยไอ้ที่ตกลงกันว่านะ จันทร์อังคารนะเป็นของวุฒิแล้วก็พุธพฤหัสเป็นของสภาผู้แทนราษฎรแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเอาวันอังคารวันพุธ2 วันเนี่ยมาประชุมร่วมเนี่ยเดินแบบเดิมนะคุณบำเพชรบอกว่าได้
มาเหมือนกัน เท่ากับวันที่9วันที่10จะเป็นประชุมร่วม
ถูกแต่ปรากฏว่า มันมีเสียงลึกลับ
เสียงนี้ว่าอย่างไรขอพักกันสักครู่เดียวครับ